สวัสดีค่ะ วิดีโอวันนี้นะคะทรายจะพามาทำความรู้จักกับ Product กลุ่ม Anti Aging จาก Loreal นะคะ หลายๆ คนคงเคยได้ยินแล้วแหละ แล้วก็อาจจะเคยเห็นกันแล้วตาม TVC นะคะ ก็จะมีคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นเลยว่าเข้ากับธีมของทรายวันนี้สุดๆนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าคุณชมพู่อารยานะคะ มีเขียนการ์ดส่งมาให้ทรายด้วยว่าชมพู่อยากให้ได้ลองนะคะ ครีมที่ทำให้เกิดประโยคที่ว่าเปิดคอร์สเลเซอร์กับชมสิคะ เอ๊ะมันเป็นยังไงวันนี้เรามาทำความรู้จักกัน แรงบันดาลใจในการคิดค้น product ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากนวัตกรรมเลเซอร์ที่ชื่อว่า IPL นะคะใจเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องมีประสบการณ์กับ IPL กันมาบ้าง เพราะว่า IPL เนี่ยเป็นเลเซอร์ที่เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพในการรักษาจุดด่างดำนะคะ ริ้วรอยแห่งวัย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวดูเต่งตึงกระชับขึ้น รวมถึงลดขนาดรูขุมขนกระชับรูขุมขนนะคะ ให้ริ้วรอยเนี่ยดูลดเลือนลง พวกเขานะคะจึงเกิดความคิดที่ว่าทำยังไงเราถึงจะสร้างครีมที่มีประสิทธิภาพเหมือนการทำ IPL หน้าทุกครั้งที่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงเกิดครีมกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะ ที่ชื่อว่า Revitalift Laser เขาจะมี benefit หลักๆนะคะ อยู่ด้วยกันอยู่ 3 ข้อนะคะ ที่ถ้าเราใช้กลุ่ม Product Revitalift Laser ตัวนี้แล้วเนี่ย เราจะได้ประโยชน์นั้นๆไป นั่นก็คือ 1 นะคะ ผิวเราจะเด้งดูเต่งตึงขึ้นนะคะ 2 รูขุมขนของเราจะดูเล็กลงค่ะ และ 3 ริ้วรอยจะดูลดเลือนลง เมื่อใช้ product กลุ่ม Revitalift Laser อย่างต่อเนื่องนะคะ 3 ประโยชน์นี้คุณจะได้รับไปเต็มๆ เดี๋ยวทรายจะพาไปแนะนำให้รู้จักกันเป็นตัวๆไปเลย เริ่มตั้งแต่ขั้นตอน แรกเลยแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดเราจะใช้ product ในกลุ่มนี้ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เราจะใช้อะไรก่อน ตัวแรกนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ L'Oreal Revitalift Laser นะคะ ตัว Power Water นะคะ ลองมาดูกันก็คือมันจะเป็นแบบ อย่างนี้เลย เป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะ หยดลงมา วิธีใช้นะคะก็คือเราหยดใส่ฝ่ามือนะคะ แบบนี้ประมาณ 1 เหรียญบาท จากนั้นนะคะ เอามือทำแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทาวิธีการทาก็คือที่ Loreal เขาแนะนำนะคะ ก็คือทาไปในทิศทางออกก็คืออย่างเงี้ยค่ะ เราตบทาลงช่วงคอเราทาขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงหน้าแก้มแบบนี้แบบนี้ แล้วก็หน้าผากทาขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วสิ่งต่อไปที่จะต้องทำก็คือเอานิ้วมือของเรานะคะ ตบตบตบบนใบหน้าแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปทั่วใบหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ เอามืออังไว้บนหน้าแบบนี้ให้ความเขาเรียกความร้อนอุณหภูมิจากมือของเรานะคะ ไปช่วยให้ตัว power water laser ตัวนี้นะคะ ซึมเข้าไปสู่ผิวของเราได้ลึกยิ่งขึ้นเข้าไปอีก ตัว power water laser ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยเตรียมผิวนะคะ ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการซึมซาบของครีมบำรุงผิวในตัวต่อไปให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็ช่วยการเก็บความชุ่มชื้นได้ถึง 48 ชั่วโมงอีกด้วย Product ชิ้นต่อไปที่เราจะต้องใช้ทาลงในขั้นตอนต่อไปนะคะ นั่นก็คือ L'Oreal Revitalift Laser Serum นะคะเขาบอกว่าเป็นเซรั่มเนื้อ fluid นะคะ ซึ่งบางเบาแต่ว่าในความบางเบาของเขาเนี่ยเขาอัดแน่นไปด้วยส่วนผสมที่ทรงคุณค่านะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนนุ่มลื่นดุจแพรไหม ที่ว้าวกว่านั้นก็คือเขาบอกว่าในครั้งแรกที่คุณใช้เนี่ยคุณจะสามารถสัมผัสได้ทันทีถึงความรู้สึกนั้นใส่ก็แบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมกันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ไม่หนาไม่เหนอะเลยค่ะ แล้วก็ซึมหายไปด้วยความรวดเร็ว เข้าใจละใส่เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าจะสัมผัสความเนียนนุ่มได้ตั้งแต่ครั้งแรกคือนี่ลองก็แบบว่า หลังมือฉันนุ่มจังเลย แล้วก็เนียนแบบเนียนดุจแพรไหมจริงๆอะโอเคเข้าใจละ ทีนี้นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยประสิทธิภาพหลักของตัวเซรั่มเลเซอร์ตัวนี้ก็คือรูขุมขนของเรานะคะ จะดูเรียบเนียนขึ้น ริ้วรอยลึกจะดูลดเลือนดูตื้นขึ้น ผิวของเราจะดูเด้งเต่งตึง วิธีใช้ก็คือบีบเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทาวนไปให้ทั่วใบหน้านะคะ หลังจากการใช้ power water laser ตัวต่อไปที่เราจะต้องใช้กันหลังจากเราลงเซรั่มแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ L'Oreal Revitalift Laser Cream นะคะครีมเลเซอร์ตัวนี้นะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์จะเป็นแบบ เป็นครีม เนื้อครีมแบบนี้นะคะ เนื้อครีมตัวนี้เนี่ยจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร พอเราทาไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันแบบบางเบาไม่ได้แล้วก็มีความชุ่มชื้นคือทาไปแล้วเย็นๆนะคะ คือไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบเป็นครีมที่หนาหนักอะไรนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย ถ้าใครที่อยากจะลองใช้ L'Oreal Revitalift Laser นะคะ แนะนำเลยว่าให้เลือกซื้อตัวนี้มาลองนะคะ L'Oreal Revitalift Laser Cream เพราะว่า Revitalift Laser Cream ตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัล Best Anti-Aging Cream จาก Clio Hall of Fame ปี 2013 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ตัวสุดท้ายที่เราจะต้องใช้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้ขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะ L'Oreal Revitalift Laser Eye Cream มาเป็นหลอดแบบนี้นะคะ Eye Laser นะคะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอยรอบดวงตาค่ะทำให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ผิวรอบดวงตาเนี่ยเต่งตึงขึ้น ก็คือทำทุกอย่างให้รอบดวงตาของเรามันดูดีขึ้นดูกระจ่างขึ้นด้วยนะคะ จะแพนด้าจะริ้วรอยก็มาหมดเลยใน Product ตัวนี้ วิธีการใช้เจ้า Eye Laser ตัวนี้นะคะ ก็คือสะดวกมากๆเลยนั่นก็คือเราหมุนฝาออกนะคะ จากนั้นนะคะ เราบีบเนื้อครีมเพียงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเอา Metallic Applicator นะคะ ซึ่งก็คือหัวตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็น Metallic เขาผลิตมา เพื่อสำหรับในการนวดคลึงรอบดวงตาของเรานะคะ เราบีบเล็กน้อยแล้วเราก็นวดคลึงวนๆๆไป ตัวนี้นะคะจะให้ความเย็นค่ะ แล้วมันจะทำให้ดวงตาที่อ่อนล้าของเราเนี่ยได้รับความผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะรู้สึก fresh ขึ้นสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงอาการบวมต่างๆ รอบตาเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะคะ ตัว Eye Laser ตัวนี้นะคะ จะไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็เหมาะกับผิวบริเวณรอบดวงตาของเราที่มัน บอบบางมากๆนะคะ แล้วก็ใส่บอกเลยว่าทุกคนนะคะ ควรจะใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ใช้ให้ติดเป็นนิสัยเลยว่าเหมือนแบบ eye cream เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทา เราจะต้องกินอะไรอย่างเงี้ยคือต้องทำให้ติดเป็น routine เข้าไว้นะคะ เจ้า อายเลเซอร์ตัวนี้นะคะ ได้รับรางวัลจาก Clio Hall of Fame ปี 2013 เหมือนกัน ตัวนี้อยู่ในโหมดของ Best Eye Care นะคะ ขอสรุปง่ายๆเลยนะกันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย รูขุมขนเบิกบาน หรือว่ามีริ้วรอยถามหาแล้ว แนะนำให้ไปซื้อมาลองใช้ดูนะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องรอให้ถึงอายุ 30 อีกต่อไปแล้วนะคะ อายุแค่ 20 กว่าๆ25 อะไรอย่างนี้ก็ต้องเริ่มใช้ anti aging ได้แล้ว เพราะว่าโลกเราในสมัยนี้ไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะคะ อาจจะด้วยไลฟ์สไตล์ของเราหรือว่ามลภาวะรอบๆตัวของเรานะคะทำให้การเริ่มใช้ Product ในกลุ่ม anti aging เนี่ยช่วงอายุมันลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ทีหลังนะคะ เพราะว่าแก้ทีหลังมันจะยากและแพงมากนะคะ ดังนั้นใครอยากทดลองประสบการณ์แบบคุณชมพู่อารยานะคะ คือเปิดคอร์สเลเซอร์กับชม ก็อย่าลืมไปลองกลุ่ม Product L'Oreal Revitalift Laser นี้นะคะ วันนี้ไซต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย